สวัสดีค่ะ ตกเย็นมาค่ะต้องกินอาหารนะคะวันนี้เรากินชาบู สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะอยู่อำเภอชุมแพค่ะเขาเลือกร้านชาบูเศรษฐีนะคะ ติดถนนมะลิวัลย์ฝั่งขาออกชุมแพนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆเบนทาโกรนะคะหาที่จอดรถปุ๊บเฮาก็หา หม่องไปแล้วค่ะ อยู่ฝั่งซ้ายมือนี่ละจ้า ช่วงนี้ก็ถนนใหญ่นะคะ รถก็เลยสิหนาแน่นนะจักหน่อยนะคะก็สิไปมายากนะจักหน่อยนะคะ น้องหญิงก็ต้องใส่ความระมัดระวังนะคะ อยู่ชุมแพค่ะมื้อนี้เฮาพักอยู่อำเภอชุมแพนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ สังเกตเบนทาโกตรงนี้ได้เลยค่ะพอดีมามาถือนะคะ อยู่ที่ถนนใหญ่เลยค่ะ สองร้อยหกสิบเก้า บาท อิ่มไม่อั้นนะคะ มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูนะคะมีน้ำให้เลือกจ้ะมีน้ำใสน้ำดำน้ำน้ำมะลาจะแม่จ๋า เข้าไปเลยจ้า มีคนมาจองโต๊ะให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ปิดสามทุ่มครึ่งนะคะแต่ว่าครัวเป็นปิดประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ มากินประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ น้องหญิงก็ออกประมาณเกือบสามทุ่มพนละค่ะจนร้านเพนสปิดพนละค่ะแต่ว่าแซ่บอยู่เด้อเมนูผักหลายค่ะ เพิ่นมาเติมเรื่อยๆนะคะเฮาอยากอันไหนเฮาก็ไปหยิบเอานะคะสิบอกว่า ไอศครีมเพิ่นก็มีค่ะ ของหวานเพิ่นก็มีค่ะ ของทานเล่นเพิ่นก็มีหลากหลายนะคะแนะนำเลยค่ะ ชาบูเศรษฐีนะคะอยู่ติดถนนมะลิวัลย์เลยค่ะ ไปมาหาง่ายนะคะ สังเกตเป็นตะโกป้ายเขียวๆร้านอยู่ติดกันเลยจ้าน้องหญิงแนะนำเลย ชาบูเศรษฐีห้องแอร์พร้อมสบายๆมากินได้เลยค่ะ อิ่มไม่อั้นนะจ๊ะขออนุญาตทานก่อนนะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย